กาญจนบุรีเกิดมาแล้วต้องสู้ สู้แล้วรู้จักปรับ รับรองไม่อดไม่เดือดร้อน หนุ่มทองผาภูมิจบฟิสิกส์ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ สร้างรายได้พิเศษ อยู่ช่วงระหว่างการรอบรรจุเป็นครู ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายพลฤทธิ์ พัดดี อายุ ยี่สิบสาม ปี หรือน้องเกม จบฟิสิกส์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง อยู่บ้านเลขที่ สองหกสามทับสิบ หมู่หนึ่ง ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าตนเองสนใจปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ จากการดู TikTok ที่สร้างรายได้โดยปลูกมาได้ สี่ถึงห้า เดือนแล้ว ใช้พื้นที่บริเวณข้างบ้าน ขั้นตอนการปลูกผักก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ อันดับแรกทำการเพาะเมล็ดใส่ฟองน้ำและทิ้งไว้ สิบสี่ วัน จนเมล็ดงอก พอเมล็ดงอกเอาออกมาแช่ใส่ปุ๋ย เจ็ด วัน จากนั้นนำผักที่แช่น้ำมาลงกล่องอนุบาล และนำกล่องอนุบาลมาใส่กล่องปลูกอีกที ระยะเวลา สี่สิบห้า วัน ก็เก็บผักได้ มีผักกรีนโอ๊ต เรดโอ๊ต กรีนคอส กรีนมินิคอส ซึ่งขั้นตอนการดูแลไม่ยุ่งยาก เพียงแค่ใส่น้ำกับปุ๋ย วัดค่าให้ตรง และมีแสงให้เพียงพอ ซึ่งกับการปลูกผักสร้างรายได้เป็นเหมือนรายได้เสริม ขายครั้งหนึ่งประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท สามารถเลี้ยงครอบครัวได้อย่างไม่เดือดร้อน มีช่องทางการจำหน่ายผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก แพดดี้ไฮโดรฟอร์ม สอบถามข้อมูลได้ที่ ศูนย์หกหนึ่ง หกเจ็ดเก้า สี่สองหกเก้า น้องเกม และบริเวณหน้าร้านข้าวแกงซอย สิบเอ็ด เทศบาลตำบลทองผาภูมิ ซึ่งแม่ของนายพลฤทธิ์ได้ช่วยขายผักอีกด้วย อยากเชิญชวนให้คนมาซื้อผักปลอดสารพิษ มีประโยชน์ต่อร่างกายและปัจจุบันผู้บริโภคยังนิยมพืชผักปลอดสารพิษเป็นจำนวนมาก
ว่ามันสร้างรายได้เสริมได้ครับ ก็สนใจมาจากการดูจาก TikTok นะครับ เห็นเขาปลูกแล้วมีรายได้ก็เลยสนใจปลูกตามครับ
เราปลูกมานานยังครับ
ปลูกประมาณได้ประมาณ สี่ห้า เดือนแล้วครับ
ขั้นตอนการปลูก ยุ่งยากขนาดไหน แล้วมี ขั้นตอนอย่างไรบ้าง
ขั้นตอนการปลูกก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ครับ ขั้นตอนแรกก็ต้อง ทำการเพาะเมล็ดนะครับ โดยการเอาเมล็ดใส่ฟองน้ำครับ แล้วก็ทิ้งไว้ สิบสี่ วันจนเมล็ดงอกนะครับ พอเมล็ดงอกก็เอาฟองน้ำมาแช่น้ำปุ๋ยไว้ที่อีก เจ็ด วันนะครับ หลังจากนั้นก็เอา ผักที่แช่น้ำปุ๋ยไว้เอามา ลงกล่องอนุบาลครับ แล้วก็ เอาผักจากกล่องอนุบาลมาใส่กล่องปลูกจริงครับ ก็ระยะเวลาก็ประมาณ สี่สิบห้า วันถึงเก็บได้ครับ
ในขั้นตอนการดูแลรักษาผักให้งามเนี่ย มันเราต้องดูแลยังไงครับ
การดูแล ผักนะครับ ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ แค่ใส่น้ำปุ๋ยให้มัน วัดค่าได้ ตรงนะครับ แล้วก็แสงที่เพียงพอก็ พอแล้วครับ
ขายนี่เป็นยังไงบ้างครับ
รายได้ก็ เป็นเหมือนรายได้เสริมครับ ช่วงนี้ก็ได้ไม่มากเท่าไหร่ครับ ก็ขายครั้งหนึ่งก็ได้ประมาณ พันสี่ พันห้า ครับ ต่อรอบ
น้องจบอะไรมาครับ
ตอนนี้จบ ครูฟิสิกส์มาครับ
จากที่อ่าจากที่ไหน
จากมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับ
อืม เราจะไปทำอะไรต่อครับ
ตอนนี้ก็ รอสอบครับ แล้วก็รอเรียกอยู่ครับ ตอนนี้ขึ้นบัญชี
อืม แนะนำสำหรับคนที่สนใจปลูกผักไฮโดรโปนิกนี่ยังไงบ้างครับ
นะครับ สำหรับคนที่อยากปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับ มันก็ไม่มีขั้นตอนอะไรที่ยุ่งยาก เราก็สามารถเปิด YouTube หรือ TikTok ดูได้นะครับ เขาจะมีวิธีการสอน ต่างๆอยู่ครับ
ช่องทางการจำหน่ายผักไฮโดรโปนิกเนี่ย เรามีช่องทางอะไรมั่ง
ก็จะมี เพจ Facebook ครับ ชื่อว่า พัดดีไฮโดร ไฮโดรฟาร์มครับ แล้วก็จะมีการขายหน้าร้านครับ หน้าร้านข้าวแกง ซอยสิบเอ็ดที่ทองผาภูมิ
ผลการขายจำหน่ายเป็นยังไงบ้างครับ ได้รับการตอบแทนเอ้ยจากคนชอบกินผักยังไงบ้าง
คนกินผักก็ชอบกันครับ ผลตอบแทนก็
ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการ ไหลวาริน รายงาน